จัจ Gssspotted
เออ
อันเมื่อพูดที่อะไรกูก็เตะออกจากตี้นะ ไปก่อนเดี๋ยว
ไปเลยไปส่งตรงไปก่อน
ไปไปลองเล่น Among แบบที่พี่โพสต์คลิปไปป่ะ
คืออะไรพี่บวง
มันมันจะเล่นแบบว่ามี killer คนเดียวใช่ป่ะแล้วก็ปรับให้ killer cooldown น้อยๆแต่ว่า vision น้อยแล้วก็ปรับให้ vision คนเยอะแล้วก็ตกลงกันว่าจะไม่มีการโหวตออกก็คือมาถึงอ่ะใครเป็น killer ประกาศตัวเลยว่าคนนั้นเป็น killer แล้วก็ไล่ฆ่าส่วนส่วนคนก็คือแบบต้องทำ quest ให้ชนะนึกออกป่ะ
มันเป็น hide and seek กับพี่มัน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 จะไม่ใช่เป็น Among Us แล้ว
เอาเหรอจุกเอาเหรอ
อ่าก็คือ killer มันจะ vision น้อยไงมันจะมองไม่ค่อยเห็นไง
เดี๋ยว
killer แบบ vision ศูนย์จุดห้า แล้วแบบ survivor vision สองอะไร
เดี๋ยวค่อยไปอธิบายในเกมอีกรอบแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจ
ลองดู
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปชวนพี่น้ำหมูนั่นก่อนแกรอเล่นอยู่
ไม่มีคน
ไอ้เหี้ยพี่พี่น้ำหมูก็ไปเล่นในตัว Warzone คิดถึงเลย ตอนนั้นเล่นกันนี่แม่งแบบเย็นชิบหาย
เด็กๆมากันแล้วพี่ได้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 ไหน
ไอ้ไอ้ไหนถามพี่น้ำหมูถามพี่น้ำหมูยัง
น้ำหมูบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
ลองเล่นปะลองเล่นก่อนปะ
ห้าคนนะพี่
ห้าคนเหรอ
ห้าคนมันน่าจะ
ไม่เพราะมันก็มี killer คนเดียวอยู่แล้วไง
โอ้ยเฮีย killer คนเดียวมันน่าจะน่าจะไวจัดๆเลยดิพี่เพราะเรามีกันน้อยมากอะ
ไม่อ่ะบอกกฎก่อนก็คือเริ่มมาถึงอ่ะใครเป็น killer ก็คือบอกเลยว่าเอ้ยคนนั้นเป็น killer แล้วก็ sabotage ไอ้ communication อ่ะพอ sabotage communication แล้วซ้ายบนอ่ะเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมว่าทำ quest แล้วขึ้นเยอะแค่ไหนแล้วก็ไม่เห็น quest ใน map ก็คือแบบ survivor ต้องวิ่งทำ quest ใน map แบบด้วยที่ไม่รู้อะว่า quest อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อ
นึกภาพออกใช่ไหมแล้วก็ไม่มีการโหวตออกแต่ว่าจะ report ศพก็ได้แต่ถ้า report ศพอะทุกคนมันจะมารวมกันที่ห้องตรงกลางเพราะฉะนั้นก็คือแบบ report ศพเอาไว้ใช้ตอน
แต่แต่รู้สึกว่าคนคนที่เป็นคนที่เป็น killer มันจะยืนนิ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยพี่
อ่าก็นับนับไงพี่ hide and seek ไงนับแบบนับแบบสิบเก้าแปดเจ็ด
ยืนนิ่ง
กี่วิอะกี่วิ
หลับตาแล้วนับแบบสิบวิแล้วค่อยเริ่มอะไรเงี้ย
ได้แล้วแล้วเปิดไมค์กันตลอดเลยรู้สึกว่าจะเปิดไมค์ตลอด
ใช่
ได้เปิดเปิดไมค์ได้นี่เปิดไมค์ได้ก็เปิดไมค์คุยกันเลยโอเคนะลองนะ
ไปเลยพี่ป่ะ
อ่ามา
เลยเข้าใจ
แต่มันต้องเป็น map มันเดี๋ยว map ไอ้เมื่อวานน่าจะเล่นไม่ได้ป่ะมันยากอะ
ไม่แต่แต่แบบนี้มันจุกได้ไงใครเป็นใครเป็น
เอาอ่ะผมเป็นว่ะพี่
เอา
ไอ้แทนเป็นนะแทนรอนะแทนรอนะ
นับนะไอสัตว์นับนะนับดีๆนะมึงต้อง sabotage มึงต้อง sabotage คอมด้วยนะ
sabotage อ่ะ sabotage
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูอีกแล้ว
กูไปแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เห็นแล้วกูอีกแล้วไอ้ควายช้า
ห้า
แล้วก็ไม่ต้องซ่อม
หกเจ็ด
นับเร็วไปแทน
แปด
ไอแทนอะไร
นับเร็วไปนับเร็วไปนับเร็วไปนับไป
สิบอ่าถึงยี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอยู่ไหน
กูจำไม่ได้แล้วว่ะกูจำไม่ได้
พี่ออกไปออกไปออกไปหามาวิ่งหาพี่ออกไปวิ่งหาไม่ก็ไปวิ่งจู้แทนก็ได้
ไม่ไม่ไม่เอาพี่พี่เห็นแล้วพี่จำพี่เจอแล้ว
คือคือถ้าใครเจอใครก็วิ่งหนีตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วพี่
ทำไมตายเร็วจังวะ
ไอ้เรื่องไม่แทนมาอยู่นี่ด้วยวะมันมุดดินมาเหรอ
เฮ้ยไอ้แทน
ไอ้ไหน welcome back
ไม่ ไม่ไม่ไอ้แทนอยู่ซ้ายบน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 พี่อาผมพี่มันอยู่
อะไร
จุกไว้จุกไว้
ไอ้แทนอยู่ซ้ายบนไม่ไม่เอ้า what what the fuck man
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วไอ้มันไล่ผมไอ้แทนมันไล่ผม
เฮ้ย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 อยู่ไหน
มันมันอยู่คนที่พี่มันอยู่คนที่พี่มันอยู่คนที่พี่ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วผมไปแล้ว
มันแทงไกล
ผมไปแล้วโชคนะครับผม
อยู่ไหน
ผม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 เหลือผมเหลือแค่สอง quest ผมเหลือแค่สอง quest พี่เอ้ย quest เดียว quest เดียว quest เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตอบเดี๋ยวผมตอบผมไปส่งคะแนนให้ผมไปส่งคะแนนให้
เฮ้ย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 แทนแทน
อยู่ไหน
แทนจ้า ผมบอกแล้วว่าหนึ่งมันไวไปพี่มันแบบมันห้าหนึ่งอะมันแป๊บเดียวอะ
ไม่ถ้างี้ลดลด vision เดี๋ยวลด vision killer
ไม่ไม่ไม่ต้องผมว่าต้องลด cooldown พี่เพิ่ม cooldown เพิ่ม cooldown
เพิ่ม cooldown
คือแบบกดกดท่อปุ๊บนี่คือแบบ
เหี้ยเด็กเหี้ยไอ้กูเป็นผีบ้างไอ้
เราเพิ่ม cooldown แล้วก็ลด vision
nerf nerf หน่อย
เฮ้ยมีมีมีไอ้อ้ำมาเป็นเป็นเป็นห้าคนละ
อ่ะเหมือนเดิมนะก็คือใครที่เป็น killer อ่ะมาถึงกด sabotage communication แล้วก็นับถึงยี่สิบโอเคป่ะเริ่มนะเริ่มนะ
ขอไปเถอะอยากอยากเป็นคนฆ่า
ใครเป็นใครเป็น
ผมเป็นอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยนี่แม่ง
อ่ะกดกด sabotage communication
ฮะ
เฮ้ยแต่ผมว่าอันนี้สิบวิพอมัน cooldown นานมากเลยพี่
ได้สิบวิก็ได้หมายถึงว่าหมายถึงว่านับพี่
นะ communication ยังกดไม่ได้อ่ะพี่
มันกดไม่ได้
กดได้ตอนไหนอ่า
เฮ้ยชิบหายแล้ว
หนึ่ง
ลืมลืมลืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไปแล้ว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 
ไอ้เหี้ยได้โอ้ยกูอยากไปด้วย
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
พี่กิ๊ฟกูไปด้วย
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
ตรงไหนวะตรงไหนวะพี่
ไอ้แทนแม่งจนมุมตึกอยู่ตรงกลาง map ระวังมันจะวิ่งไปฝั่งขวา
ไอพี่ได้เปิดมาแล้วเจอเลยทำไงวะ
ตัวใครตัวมันพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเจอ
อะไรวะ
พี่บวง
ไม่เห็นไอ้แทนมองไม่เห็นวิ่งไปวิ่งไปไม่ดูดูดูอยู่ดูอยู่
โอ้โหแล้ว quest นี้มันโคตรยากเลย
ศพพี่บวง
ได้เลย
อย่ากด report นะกด report มันมารวมตัวกันตรงกลางแตกนะ
เสร็จแล้วผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้วของผมได้แล้ว
เฮ้ยแทนโผล่แล้วไอ้แทนโผล่แล้วแทนอยู่กลางเฮ้ยมันไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่
ไหน
ศูนย์สองห้าศูนย์สองห้าน่าจะแคบมากจริงอะผม
ผมน่าจะเสร็จแล้วนะ
quest quest ผมทำตรงไหนวะ
เออผมน่าจะเสร็จแล้วน่าจะเสร็จแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่รู้พี่ quest เสร็จยังอ่ะ
เออมันหนักมันหนักตรงไม่รู้
เจอแทนแล้ว
ผมว่าผมว่าผมน่าจะเสร็จแล้วนะ
โอ้ยโหมันมันฆ่าไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
แหลก
อ๋อมันมุด
quest ผมอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮีย
ปัญหาไม่เจอมันต้องวิ่งไปเรื่อยๆกว่าเจอ
อ๋อมี quest สแกนเฮีย
ว่าละ quest มันอยู่ตรงไหนวะผมจำไม่ได้เลย
พี่เล่นด้วย
ได้พี่
มีกี่คนครับพี่
รอแป๊บนึงนะจะจบแล้วไอ้แทนอยู่ตรงกลางไอ้แทนอยู่ตรงกลางกำลังวิ่งไปห้องแอดมิน
เฮ้ยผมว่าผมน่าจะเสร็จแล้วมั้งเสร็จแล้วปะวะ
ไม่เหรอ
เดี๋ยวนะ
อยู่ไหนกันอ่ะ
ไม่บอก
เฮ้ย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 อ้ามอ้ามโดนแล้ว
ชิบหายละ
ไอ้แทนมันวิ่งมาแล้ววิ่งบ๊อบกับอาเธอร์ต้องวิ่งแล้วครับ
เชี่ยมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นไอ้แทนมาด้วย
มันมาแล้วมันตามหลังอยู่
เด็กเหี้ย
มันลงหลุมมันลงหลุม
มันลงหลุมดักเราลงหลุมดักเรา
ข้างในนี้มีหลุมเหรอข้างในมีหลุมด้วยเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าห้องสมุดมีหลุม
เฮ้ยแต่มันมันก็สามารถที่จะแบบนั่นได้อีกทีไหมเหรอถ้ามันกลับมาตรง
มันอยู่ตรงห้องแอดมินแล้วมันอยู่ตรงห้องแอดมินแล้ว
อะไรเนี่ยบอกได้ไงเนี่ยพี่
มันย้อนมาแล้ว
ไอแทนมันเออแทนมันเข้ามาด้านขวาล่างแล้วแทนเข้าขวาล่างแล้วไอแทนอยู่ในห้อง specimen ไอ้ไนท์
แป๊บนึงพี่ไม่ผมหา quest สุดท้ายไม่เจอดิ
อืมหาไม่เจอ
ก็ก่อนเลยเดี๋ยวพี่บอกให้บอกให้ไอแทนมาอยู่ห้องสแกน
อุ้ยเหี้ยตกใจ
ไอแทนลงหลุมไอแทนลงหลุมหนีหนีผีอ๋อแทนมาข้างนอกแทนมาข้างนอก
เป็นโหมดใหม่เหรอหรือไงเนี่ย
หมดใหม่พี่หมดใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทอดตัวนี่ได้ปะ
ปกติกูปวดหัวแล้ว
เฮ้ยผมว่าผมทำหมดแล้วผมว่าผมว่าผมทำหมดแล้วผมว่าไอ้อ้าวมันยังทำไม่เสร็จผมว่าทำเสร็จหมดแล้ว
ผมหมดแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยใช่เหรอไอ้เชี่ยหรือว่าคุณทำไม่เสร็จวะกูไม่อยากวิ่งออกไปว้าย
ยากมากเลย
ไอ้เหี้ยมันมันมีสี่อันเหรอไอ้สัตว์เอ้ยมันอีกอันนึงมันอยู่ไหนวะหรือว่ารู้แต่กี้ผีเพราะผมผมทำไปสามอันเหลืออีกอันหนึ่ง
ปรับให้เหลือสามอันแล้วกันนะ
ไม่สี่อันก็โอเคนะพี่แต่กี้ผมว่าผมแต่กี้ผมว่าก็ได้อยู่นะพี่แต่
มามาถึงเราเราต้องกด
ผมหาสุดท้ายไม่เจอเท่านั้นเองอ่ะ
พี่กดแถบจำแล้วพี่ก็ลืมลืม
เออแต่ถ้าสมมติว่าถ้าถ้าสมมติว่าพี่น้ำหมูมาก็อาจจะเหลือเหลือสามก็ดีนะ
อ่าคุยกันก่อนคิดว่าถ้าคนที่ตายไปแล้วแล้วมานั่งส่อง killer อย่างนี้โอเคไหมหรือว่าไม่ควรบอก
ผมว่า
ผมว่าผมว่าไม่นะผมว่าคนผมว่าคนคนคนเก็บอุบไว้มากกว่า
โอเคงั้นงั้นใครตายดูได้แต่ว่าห้ามบอกนะว่า killer อยู่ไหนแล้วก็พี่คิดว่า killer ห้ามลงหลุมน่าจะแฟร์เนาะน่าจะสนุกกว่าอ่าพี่หมูพี่หมูห้ามห้ามแก้ sabotage communication นะครับ
อ่าอ่าก็คือปล่อย
ปล่อยเสาปล่อยเสา communication ไว้พี่
คนคนจะไม่เห็นว่าต้องไปทำ quest ที่ไหนก็คือต้องคำคำหาเอา
เล่น speed แบบ หนึ่งจุดห้า พี่
speed หนึ่งจุดห้าเหรอ
player speed แบบวิ่งแบบวิ่งไวนะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งดีกว่า
ไอ้เหี้ยอยากจะแบบ Tokyo Drift ไอ้สัตว์
มีมี quest สั้นสี่ quest นะลองลอง quest เป็น quest สั้นสี่ quest ดู
โอเคพี่
ลองลองลอง
เริ่มเริ่ม
คนที่เป็นผีก็คือต้องฟังก็ฟังได้ใช่ไหมไม่ต้องปิดหูไว้
ฟังได้
ฟังได้พี่ฟังได้พูดได้
แต่ vision น้อยมาก
แต่คนตายแค่ไม่ต้องบอกว่าผีอยู่ไหนก็พอพี่
ใครเป็นผีใครเป็นผี
ผมเป็นคน
แทนเป็นอีกแล้วเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงน่าเกลียดเกิน
อ่าอ่าอ่าอันนี้คือแทนต้องใช้ไอเสานั่นก่อนใช่ไหม
ใช่พี่แล้วเดี๋ยวผมถึงจะเริ่มนับอ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งแล้ว
สาม
สาม
สี่สี่
สี่ quest นะพี่น้ำหมูนับด้วยนะทำไปแล้วสี่ quest
เพิ่งสิบไม่ใช่เหรอไอ้แทนเพิ่งสิบไม่ใช่เหรอ
สิบเจ็ด
สิบสอง
ไอ้ท้ายมึงเอาชนะไปเลย
เก้ายี่สิบ
มันต้องมีเพลงแบบซาวผีมาด้วยว่ะพี่คิดว่านะแม่งเข้าจริงซาวผีแม่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตายได้เลย
ไอ้น้ำหมูอย่า
ถ้าตายแล้วห้ามบอกถ้าตายแล้วห้ามบอก
สี่สิบวิแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไอ้อันนึงอยู่ไหนวะ
เชี่ยยากจริงว่ะ
มันอยู่แถวนี้นะไอ้ไอ้ไอ้ไหนมันอยู่แถวนี้ระวัง
ตรงไหน ไปด้วย
แถวนี้ล่าสุดอะ
กลัว
ค่อยๆค่อย
เฮ้ยแต่พี่ดู
อยู่ไหนตายแล้วตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
ๆด้วยนะวิ่ง
อยู่ข้างล่างเหรอพี่อยู่ข้างล่างเหรอ พี่ลากไปที่อื่นดิพี่พี่ลากไปที่อื่นพี่ลากไปที่อื่นพี่ลากไปที่อื่น
พี่หนีแล้วพี่หนีแล้ว
ผมทำ
ไอ้แทนมันยังวิ่งมาพี่มาอยู่ไอ้แทนมันยังวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งจูก่อนพี่วิ่งจูก่อนวิ่งจูก่อน
quest ผมเสร็จแล้ว quest ผมเสร็จแล้ว
ผมจะเสร็จแล้ว quest สุดท้าย quest สุดท้าย quest สุดท้ายผม quest ผมทำ quest สุดท้ายอยู่ผมทำ quest สุดท้ายอยู่ผมทำ quest สุดท้ายอยู่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ผมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พี่ได้พี่ได้พี่พี่วัดใจพี่วัดใจ พี่วัดใจพี่วัดใจพี่ต้องซ่อมไฟ
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เหลือแสดงว่าน่าจะมีคนที่ยังทำไม่เสร็จอีกอันหนึ่งวะ
ได้ได้ได้ใช่ใช่พี่พี่ยัง
เดี๋ยวนะ
พี่พี่ยังไม่เสร็จสองอันพี่ยังไม่เสร็จสองอัน
เดี๋ยวพี่ไปวิ่ง
พี่นโมอยู่ไหนพี่
ซ้อนเดือดเดือด
พี่นโม
ตกใจ
แตกเหรอพี่
เกือบเกือบ
ดูดูดูต้นทางไว้ดูต้นทางไว้
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้แทนอยู่ไหนวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้แทนไอ้แทนมันอยู่ข้างล่างกำลังวิ่งขึ้นไป
พี่เจอจริง
เฮ้ยไอ้ม็อบมึงแตกกูเนี่ย
ไหม
ตายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยมันมันยืนตัวติดรอกูดาวสิทธิ์เลยวะ
ใช่ห้ามไปแทน
เหลือ quest ใครสาว
กูถามแม่ง
เหลือ quest พี่น้ำหมูวันเดียวเอ้ยเออเหลือ quest พี่น้ำหมูวันเดียว
ไอ้เสาไอ้ไอ้ลูกศรสี
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เสาเสานั้น sabotage พี่เสานั้น sabotage
อ๋อนี่ไงพี่พี่พี่ทำครบแล้วสี่อัน
เฮ้ยถ้างั้นมันจะไม่เสร็จเลยเอ้า
พี่ก็ครบหมดแล้วนะ
ผมเสร็จแล้ว
แล้ว
ผีผีตายยังผีที่ตายอ๋อ
ไม่ผมว่ามันต้อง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 อาจจะต้องแก้คอมก่อน
เออหรือหรือหรือมันต้องแก้คอมเป็นอันสุดท้ายด้วยพี่ไม่งั้นจะไม่ครบ
เออ
เออ
พี่นโมอยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมช่วยทำ quest
ไม่ต้องมายุ่งกับกูวิ่งหนีมึงแบบว่าหัวซุกหัวซุนเลยกูพูดเลย
แสดงว่า
ไม่แต่มันดูมันไม่น่าจะมีพี่คนเดียวนะที่ยังทำไม่เสร็จดูหลอดมันยังแบบ
มีน้ำหมูด้วยคนหนึ่งว่ะ
ไม่แต่พี่ไม่มีขึ้นแล้วนะ
เนี่ยโทษโทษ
ผมลองทำ quest ดู
โอ้ไม่ใช่ total task complete นี่มันไอ้นี่นี่หว่ามัน sabot ไอ้แทนมัน sabotage นั่น
เนี่ยทำ quest เสร็จแล้ว
มีใครอีกปะ
ผมเสร็จแล้ว
อ่ะลองลองลองมาแก้ลองมาแก้คอมดูก่อนมา
เออ
ไม่เต็ม
มันมีคนที่ยังไม่ทำอีกคนนึงอ่ะ
ใครไม่ทำ
เราดูดิ
ผีผีทำไม่ครบหรอ
นะ
เดี๋ยวนะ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 รอในเมื่อกี้นะยังทำ
นะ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 เมื่อกี้เราเอานะ
อ่าไม่ทัน
ตัวระเบิดเลยได้
แต่กูว่าคิวมันมันมันเออเขาเรียกว่าอะไรว่า cooldown แม่ง
cooldown นานไป
มันต้อง
งั้นลด
ไม่งั้นไม่งั้นต้องเพิ่มไอ้ลด cooldown แต่คือลด vision ลงแบบ vision
ไม่งั้นก็ลด task ก็ได้พี่ลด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  cooldown คิวแล้วก็ลด task ลงเหลือสาม
ถ้าเหลือสาม cooldown คิวสักยี่สิบห้า
เพราะถ้าเกิดว่ามีคนเยอะกว่านี้มันบอกทางได้หมดเลย
ห้ามเปิด map ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมพี่ผมติดเปิด map ตอนเข้าไปในเกม
อ่าห้ามเปิด map ไม่งั้น
ใช่พี่คือว่าพอเปิด map เราก็จะรู้ไง
ห้ามเปิด map ด้วยใช่ไหม
ใช่พี่
ให้แบบเดิน
คือเราคือเราต้องวิ่งคำเอาวิ่งคำเอาเองอะ
ถ้า sabotage เสร็จแล้ว
สามสิบไปพี่ยี่ห้ามันเดือดไปอะตะกี้สี่สิบอะ
รอ
สามสิบ
รอแจ๊บก่อนรอแจ๊บรอแจ๊บก่อนแจ๊บมาละ
สามสิบ
โอ้โหเชี่ยนักมวยกูใหม่แล้วเหรอ
หนึ่งหนึ่งจุดสองห้าพี่ speed หนึ่งจุดสองห้า
หนึ่งจุดสอง
ไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยมึงจะ Tokyo Drift อย่างเดียวเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งจุดสองแล้ววิ่งโคตรแบบ
ไม่แต่หนึ่งจุดสองห้ามันน่าจะยากสำหรับคนนะเพราะว่าแบบมันก็คือ reaction time มันเหลือน้อยลงอ่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าผีผีเจอพวกมันก็จะวิ่งเข้ามาเลยพี่พี่ลองหนึ่งจุดห้าดิพี่
มันไม่ปี๊ดเลยวะหนึ่งจุดห้า
มันมีถึงสามนะพี่มีถึงสาม
เฮ้ยพี่พี่ลองไปสาวนี้พี่ลองไปสาวนี้ It's a fire It's a fire It's a fire
รอตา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 
Drift It's a fire Drift Drift อัศนียากีตมาเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหปวดหัวเลย
ไอ้เหี้ยที่นี่ Among Us ไอ้สัตว์ขอขอสักตาขอขอมาสองจุดห้าพี่
สองจุดเจ็ดห้า
ขอสองจุดห้าก็จะ go fast
ไอ้นี่ไอ้นี่คือไอ้นี่คือหนังผีนะไอ้ศูนย์จุดเจ็ดห้าเนี่ยวิ่งหนีแบบหนังผีเลย
ไอ้นั่น How to live in Tokyo โอ้ยเย้ย
กาตะโกฟาส
ไม่ไหวแล้ว
กาตะโกฟาสเตอร์ฟาสเตอร์ฟาสเตอร์
ปวดหัวเลยอ่ะ
ข้าคือคนที่เร็วที่สุดใน Among Us ไอ้เหี้ยไม่ให้ข้าแบบนี้กูอ้วกกูบอกเลย
โอ้ย
อย่าวิ่งไล่ฉัน
อย่างนี้ก็จะอ้วก
อย่า
ว่าศูนย์จุดเจ็ดห้ากำลังพอดีมั้งลองวะหรือจะเอาหนึ่ง
ได้ได้พี่
ผมว่าผมว่าผมว่าหนึ่งอ่ะ
เสียวอ่ะ
หนึ่งผมว่าหนึ่งอ่ะผมว่าหนึ่งโอเคแล้วก็มีสักตาหนึ่งศูนย์จุดห้าแล้วตาหนึ่งสาม
หนึ่งหรือศูนย์จุดหนึ่ง
อ่าหนึ่งมามามา
ลอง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 ไอ้นี่คือวีอ๋อ vision เท่าเดิมใช่ไหมผี vision เท่าเดิม
ขอตา
ห้ามเปิด
ขอตาหนึ่งแบบช้าจัดขอตาหนึ่งไวจัด
ห้ามเปิด map นะ
เปิด map ห้าม
ห้ามเปิด map รอ
โอเคครับ
รอรอ sabotage รอ sabotage
ไอ้อ้ำลืมเปิด
ใครเป็นใครเป็นให้บอกกดไอ้แจ๊บไอ้แจ๊บรู้เรื่องปะเนี่ย
พี่เป็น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 
โอ้ยพี่บุ๋มฆาตกรใจโชน
เฮ้ยเฮีย
พี่ลูผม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 พี่ลูใจ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ใจเย็นใจเย็น
อยู่ไหนวะ
เห็นพี่หรอเห็นพี่หรอเห็นพี่หรอ
เดี๋ยวนะพี่บุ๋มเป็นเหรอพี่
ใช่ใช่พี่เป็นพี่เป็น
เฮียตกใจ
พี่อยู่ไหน
หนึ่งสอง
อยู่ไหนก็ได้อยู่ใครใครแตกอะตะกี้หรือใครเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นคนเข้ามาไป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 
พี่บัวพี่บัวยาพี่บัวยายายาพี่บัวยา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  พี่บอลพี่บอล พี่บอลนะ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 พี่บอลอย่าผมพี่บอลอย่าผมพี่บอลฆ่านะพี่บอลฆ่านะพี่บอลอย่าฆ่าผม
เฮ้ยกดข้ามไม่ถึงกดข้ามไม่ถึง
เฮ้ยยา เหี้ยเอ้ย เหี้ย โอ้พี่ ทำไมครูทำไมครูดาวไม่เสร็จก่อนหน้านี้ไว้สัตว์
คือเป็นผีก็ห้ามเปิดใช่ไหม
ใครใคร quest ยังไม่เสร็จอะใคร quest ยังไม่เสร็จ
ผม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 
ใช่ไหม
ผมผม
เสร็จแล้ว
quest quest ท้ายแล้วพี่ quest ท้ายแล้ว quest ท้ายแล้วเสร็จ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 แล้ว
พี่พยายามดูดู
เสร็จแล้ว
เฮ้ยอ้ำไปไหนแล้วอ้ำหายไปแล้วอ้ำหายไปแล้ว อ้ำหายไปแล้วมองไม่เห็นอ้ำแล้ว
อีกคือคืออะไรวะเนี่ย
เออเดี๋ยวกูกูเดินกูเดินกูเดินตามกูเดินไปตามพี่วงกูเดินตามพี่วงอยู่
พี่บวงขึ้นมาพี่บวง
เฮียอะไร quest หายไปไหนวะ
ไอ้พวกเด็กเหี้ยอยู่ไหนกันหมด
ไอ้บ๊อบบ๊อบบ๊อบมานี่บ๊อบมานี่บ๊อบมานี่เชื่อกูเชื่อกูมานี่มานี่
พี่อ๋อพี่เจอพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เอา ใครกด report ไอ้อ้ำมึง report ตอนนี้ไอ้เด็กเหี้ย
ผมจะผมจะตาย
ไอ้เหี้ย
report ได้นี่ว่า
ใช่ต้อง skip board
แต่กด report ได้แต่มันจะรวมกันตรงกลางมันจะมารวมกันตรงกลางไง
แต่ทีนี้แต่ทีนี้ผมก็เลือกเด็กได้แล้วเลือกเด็กเชื่อได้แล้ว
ไม่ตอนนั้นเขาก็นับต่อตรงเนี้ย ไม่ต้องนับ
มันจะติด cooldown มั้งรู้สึกว่าพอกด
สิบกว่าวิเองพี่สิบกว่าวิแต่ก็วิ่งไล่อยู่นะ
หาที่แอบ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 ที่แอบใครที่เสร็จ quest แล้วหาที่แอบเดียว
แจ๊บ พี่ไม่เห็นคนอื่นแจ๊บพี่เห็นแค่แจ๊บคนเดียว แจ๊บต้องโชว์ skill การจุกแล้ว
จะจะมาตั้งใจจูไม่ จะมาตั้งใจจูไม่อยู่เลย
แจ๊บสิบวิสิบวิแจ๊บ
ไอ้แจ๊บไอ้แจ๊บตีวงตีวงแคบๆหน่อยแจ๊บ
เฮ้ยสวย
ไอ้แจ๊บห้องนี้มันยาก
สวย quest เสร็จแสดงว่าความสัมผัสได้พี่
cooldown ต้องไวกว่า
ความสัมผัสได้ cooldown ต้องไวกว่านี้
ใช่
อ่า
เหี้ยกูอย่างอ่ะเปิดประตูพี่บวก
ไอ้เหี้ยแล้วแบบโหคนแม่งออเป็นหนังผีจริงแบบเอเลี่ยนต้องวิ่งเข้ามาแล้วติดประตูอีกนิดนึงแล้วอยู่ข้างในด้วยเรื่อง ลิ้นพี่บวกตะกี้นี่มีกดออกมาแล้วไอ้สัตว์
ให้ปรับอะไรอีกไหมหรือว่าอันนี้โอเคแล้ว
ผมว่าน่าจะโอเคนะอันเนี้ยผมว่าน่าจะโอเค
โอเคนะ
สามสาม task กำลังดีพี่
ให้คน vision vision คน น้อยกว่านี้ไหม
ไม่พี่
ลดลด vision คน
vision คนก็โอเคนะ
เออแต่จริง vision คนมันต้องประมาณ
จะได้เวอจะได้เวอร์หน่อยวะหนึ่งจุดห้า
เวอร์เวอร์หน่อยไหมแบบว่าสักหนึ่งหรืออะไร
โอ้ยหนึ่งไม่ไหวพี่หนึ่งน่าจะแตก
ถ้าสมมติแบบลด vision คนเยอะเกินไปอ่ะมันจะทำให้คนไม่มีโอกาสจุกไงแต่ถ้าเยอะเกินไปผีก็เล่นยากลดลงมาเหลือสักจุดห้า
หนึ่งจุดห้ากันนี้แล้วแล้วเราไม่ทันเห็น quest ด้วยพี่ถ้าสมมติว่า vision แม่งต่ำเกินอ่ะแบบมองไม่เห็น quest อ่ะ แม่งหยาบสัสๆเลย
เออเออใช่ใช่
อ่าโอเคลอง
โอเคลอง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 
มาพี่มา
ใครใครเป็นบอกนะใครเป็นบอก
ถ้าเป็นผีอ่ะ
มันต้องมีตาสักตาที่กูเป็นบ้างดิ
ใครเป็นใครเป็น
ไม่ได้เป็นหรอ
ผมผมผม
วิ่งหนีไม่หยุด
ไอ้แจ๊บ
ไอ้จะเป็นเด็กเหี้ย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 
ไม่ได้ไม่ได้นับ
กด sabotage กด sabotage ไอ้นี่ communication
รอรอรอให้กดได้หรือว่าอะไร
กดได้เลยกดเลยกดเลยกด
สิบวิกดได้แล้วนับสิบวิ
หนึ่งสองสาม
ไอ้แจ๊บนับเร็วไปมึงนับโลกแบบ
เร็วไปเร็วไป
แบบจะสัก
ห้าเจ็ด
ช้าไป
สิบละ
ไอ้เหี้ย
มึงมึงยอมคนง่ายเหรอวะไอ้แจ๊บ
เจ็บสิ
ไหนไหนส่ง quest แล้วไหน
มุดท่ออะไร
เสียใจด้วยนะเสียใจด้วยนะ
ท่อไม่ได้ท่อ
เฮ้ย
เจออะไรเจ็บ
เฮ้ยมันไปไหนเนี่ย
เฮ้ย quest กูเสร็จแล้วสาม quest ป่ะเนี่ยพี่ผม
มันไม่เห็นเลยเลย
หนึ่งแล้ว
ไอ้แทนมาเหรอแทนมันมาเหรอ
สองละ
ลอง
กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วสหาย
เหลืออีกอันหนึ่ง
ไป
เหลืออันเดียว
ไอ้แจ๊บไอ้แจ๊บไอ้แจ๊บอยู่ห้องขวาบนไอ้แจ๊บอยู่ขวาบนไอ้แจ๊บอยู่ขวาบนอยู่ขวาบนมันกำลังจะลงไปในท่อแล้วไอ้เหี้ยมันกำลังลงไป
บอกว่าไม่ใช่อุ้ยเฮียตกใจนึกว่าโดน
เอ้าเหี้ยไอ้เจ็บอยู่นี่เหรอ
ตกลงมุดท่อได้ไหมพี่
เจ็บอยู่แถวนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่เหรอ
โอ๊ยโอ๊ยเจอ
ไอ้แจ๊บอยู่ตรงไหนแล้วโอ้เจอศพ
เฮ้ย quest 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 กูเสร็จแล้ว quest กูเสร็จแล้ว
แจ๊บมันเดินไปตรงกลางแล้ว
มันอยู่มันอยู่นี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 ่
ไปเนี่ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
แค่ว่าเดี๋ยว
มันอยู่นี่
ใครใคร quest เสร็จแล้วไปแอบนะใครใคร quest เสร็จแล้วไปแอบ
กูกี่ quest วันเนี่ยสัตว์ลืม
แทนเราจะปลอดภัยปะวะ
เจอแล้ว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 
อะไรแจ๊บโถ่เฮ้ย
เดี๋ยวไม่พี่พี่ไปไหนเนี่ย
อยู่ไปอยู่ไป
ไป report ไป report ไป report ดิไป report ดิไป report ช่วยไปกิฟดิ
ไอ้อยู่ตรงกลางไอ้แจ๊บอยู่ตรงกลางแจ๊บอยู่ตรงกลางแจ๊บอยู่ตรงกลาง
เอาแล้วทุกคนใจเย็นก่อน
report ทัน
ไปไปไป
เฮ้ยตะกี้พี่กิฟกำลังจะโดนเชือดแล้ว เราว่าเราเราห้ามให้พี่กิฟตายไม่ได้นะเราต้องให้พี่กิฟวิ่งเป็นนกต่อต่อไป ทุกคน
เออ cooldown ค่า cooldown ค่า
กูดาวข้ามมายี่สิบวิบวกขึ้นมาอีกวันสิบวิวิ่งต่อ
วิ่งหนีวิ่งหนี
ผมเสร็จแล้ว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 
ไปได้เลย
ไปเลยไปเลย
แอบแล้วกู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 แอบแล้ว
คิดว่าต้องนับมันหลุดจากพี่บวงแล้ว
ใครยังทำ quest ไม่เสร็จนะ
ผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้วพี่ผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
ผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพี่ได้เสร็จแล้ว
ผมเสร็จ
หาที่แอบน้องๆหาที่แอบนะใครที่
เออสาม quest มีคนตายเพิ่มไปแล้วเหรอเฮ้ยไอ้แจ๊บมันอยู่ซ้ายบนไอ้แจ๊บมันอยู่ซ้ายบน
กูเงียบอะกูเงียบกูแอบ
การหายใจพี่การหายใจการหายใจ
มาดิ
เคทำ quest ไม่เสร็จอ่ะฮัลโหล
ตายแล้วตายแล้วเหรอ
ไอ้พี่พี่โบตรงนี้ตรงนี้ที่เซียนพี่
ไอ้แจ๊บมันรู้ด้วยเฮียมันรู้ได้ไงวะไอ้แจ๊บตีไหนแจ๊บตีไหนจุ๊บอ้าวไอ้เฮีย
เกินไว้
ไอ้เฮียมึงรู้มึงรู้ได้ยังไงว่ากูอยู่ตรงนั้นวะไอ้เฮีย
เดินเช็คตัว map เลย
Speed up เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
หนึ่งจุดสองห้ากัน
หนึ่งสองห้า
ค่อยเพิ่มเกียร์
แค่หนึ่งจุดสอง
เอาเอาสามสักตา
ค่อยๆเร่งระดับความเร็วอ่ะพี่ เฮ้ย acceleration
เอาจริงแค่ หนึ่งจุดสองห้า นี่ก็ดูเร็วเกินไปแล้วนะ
แม่งเร็วขึ้นเดียวนะพี่ค่ะแค่จุดจุดจุดนี้นิดเนี่ย
คือพี่ว่าถ้าเล่นสองเนี่ยอ้วกแตกแน่นอน
เดี๋ยวนะพี่แล้วอันนี้เราจะเล่นศูนย์จุดเจ็ดห้าไอ้ยี่น่ากลัวสัตว์
ต้องความเร็วความเร็วต้องสามแล้วพี่ผมว่านะ
ไปไปเลย เหมือนหนึ่ง the dance tonight
ผีผีก็นับเนี่ยนับหนึ่งถึงสอง
โอ้ย
โอ้ยา
มัน delay นี่หว่าปิงมันเยอะ
เออมีมันเยอะใช่มัน delay มันจุกยาก มันใครยาก
นี่น้ำหมูไปไปไป
ไม่หยุดไม่หยุดไม่มีไม่มีหยุดไม่มีหยุด
ผมไม่เต็มผมไม่เต็มผมไม่เต็ม
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ต้องเสร็จ quest ยังวะ
หา quest สุดท้ายไม่เจอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว พี่แบบจบเกียว แบบจบเกียว
ตกใจหมด
อะไรเนี่ย
โทษทีกูนึกว่าขับชนคนก็เลยกดเรียกมาตะกี้ขับไวไปหน่อย นึกว่าชนคนตัวขาดสิหันกลับมาสตาร์ทใหม่พร้อมกันนะ สามสองหนึ่งเบิ้ลนะ
พูดใช่ไหม จะไปเบิ้ลเครื่องรอว่ะ เครื่องรอด้วยว่ะ
ลงแข่งกับพี่
ทำ quest
<laughs> เหลือไหววะ
แม่แล้ว
ไม่ทำคุยด้วย
แทนแทนมานี่แทนมานี่แทนมานี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วแล้วผีผีแม่งผีแม่งไม่ว่าผีไอสปีดนะพี่พี่ว่า ไอ้หมอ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 
วันนี้ขาดวันนี้ขาด
ไอ้ไอ้ม็อบโคจร
บ๊อบมาไอ้พีพี
ปวดท้องปวดท้องปวดท้อง
พี่กี้ผมยังหา quest อยู่
ไอ้เหี้ยผีผีสามตัววนรอบน้ำหมูว่าเหมือนกับผีไอสปีด
พี่ผมลงเข้ามาพี่ผมลงเข้ามาพี่ผม
เอ้ยทุกไอ้ผีทุกคนเรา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 มาเริ่มตาจากจุดจุดเริ่มจุดเริ่มว่าผีทุกตนเราเราเราวนรอบแบบกันอะเนี่ยสี่ตัวสามตัวสามตัวมาสามตัวมาวนขวาวนขวาวนรอบแบบนะวนขวาวนรอบแบบนะ
ขวานะครบหมดแล้ว หาแล้ว
ตื่น
ใครยังไม่ทำ quest เนี่ย ตื่นทำ quest ก่อนฮัลโหล
ตื่นตื่น
ไอ้เหี้ยออกไปทำ quest ออกมาดูเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
เออไปแก้ไปแก้ไปแก้ communication ก่อน แล้วดูแล้วกันใครจะทำ
เออ
ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำ
เนี่ยไปไป
มือ ท่อท่อดำแล้วพี่ท่อดำแล้วควันออกแล้วพี่
เฮียอยู่ไหนเนี่ย
พี่พี่เดพี่เดหมูวิ่งวิ่งยังจะอ้วกแล้วพูดหรอเลย
แต่ยังไม่ทำเลยนะ
ใครใครยังไม่เสร็จดูหน่อยนะ
เออ
ไอ้เหี้ยอ้วก
ไอเฮียจะอ้วกไอสัตว์เย็ดแม่สมาพันธ์เย็นคอ อ้วก
โอ้ยชิต
อ้วกลดเหลือหนึ่ง
เฮีย
เมื่อกี้ใบสั่งส่งมาที่บ้านประมาณสิบกว่าใบแล้ว ขับรถอย่างเร็ว
เออ
โอ้ย
เราแบบธรรมดาไหมพี่
รู้สึกช้าไปเลยอ่ะ
โอ้ ไม่ไหวว่ะ
ปวดหัวอยากกินยาไป
เรา เพราะว่าเราไม่สามารถวิ่งใน speed หนึ่งได้อีกต่อไปแล้วพี่ เพราะว่า speed หนึ่งมันเหมือนกับแบบคนแบบคานกินวะเนี่ย เชี่ยเหมือนกับคนขาด้วนนะพี่มันไม่ได้ว่ะมัน มันต้องแบบสี่อะพี่มันมีสี่อะพี่ แบบสี่
มันมีอยู่แค่นั้น
สี่จุดเจ็ดห้า
วิ่งไปทะลุอีกแบบนึง
โอ้ย
โอ้
ย
ย